เอาก้าวสวัสดีสวัสดีผมเป็นพี่น้องอยู่ที่เราเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งมื้อนี้มันทำก็อยู่สวนเฮาคือเก่าเนาะมาเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ มาเฮ็ด ได้น้อยเดียวเนาะ <laughs> ได้น้อยหน่อย นี่เนาะเสียหญ้านี่ เสียหญ้าก็มะพร้าวนี่ขุดออกเบิดโกสิหอกสิไข่เนาะแล้วก็แปลงบ่ให้มันมีหญ้าจักดีเนาะนี่มันยังมีรากมีหญ้าอยู่ก็ อย่ามันก่อนเนาะบัดทิศหน้าเฮาก็สิมาเก็บเก็บเก็บออก ลกออกเนาะบัดนี้สิคุ้มหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแล้วก็ สิลงทุนซื้อปุ๋ยปุ๋ยอันนั้นน่ะกิโลหนึ่งสามสิบสามบาทเนาะ แล้วบัดนี้มันใช้ต่อ ต้นหนึ่งนะต้นหนึ่งต่อต่อต้นต่อกิโลต่อปีเนาะ <laughs> แต่ก่อนหน้านี้เขาได้ปุ๋ยมาจากไสก็คือปุ๋ยมาเบิ่งนี่มาเบิ่งปุ๋ยนี่ตัวผลิตปุ๋ยเขานี่ นี่ จักโตนสองสี่หกเจ็ดโตแปดโตเก้าโตโตผลิตปุ๋ยเขาเนาะ ยังเบะเบาะ <laughs> ยังบ่เบะ ยังเบบี้อยู่เนาะ คาดการณ์ว่าสิดำนาเพิ่นจะได้ปิ่นเนาะนี่เนาะ ได้ขายบ่แม่นปิ่นบ่ได้กินเพิ่นดอก อันนี้ก็คือกันตัวใหญ่เนาะ นี่ตัวใหญ่เนาะอันนี้ก็หัวนี่กระตูนี่มุนเบิดย้อนเพิ่นนี่เนาะ นี่ ที่เพิ่นแล้วเนาะนี่เนาะ เฮาก็จะซ้อนซ้อนซ้อนเอาแต่เฮาบ่ได้เอาตัวนี้เนาะ เฮาให้มันเขาเอิ้นว่า คายแก๊สนี่เนาะคายแก๊ส เฮามาเอาตัวมันเก่านี่ ที่มันมีหญ้ามีหยังนี่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นผุ่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำตัวนั้นบ่เนาะแต่เขาเว้าว่าถ้าเอาตัวนั้นโลดนะมันสิเฮ็ดให้ต้นไม้น่ะร้อนแล้วก็ เกิดก๊าซแล้วก็เฮ็ดให้มันตายเนาะ เฮาก็เลยมาสอนในนี้เพราะนี่พัดหญ้ากินเบิดเลยเนาะเนาะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีอัน สารอาหารหยังบ่สิน่ะหลายส่ำใดเนาะ เอ็น พี เค เนาะ แต่ก็ต้องใส่ลองเบิ่งก่อนเนาะบ่พึ่งเว้าเนาะมีตัวนั้นก็ใส่ตัวนั้นถ้ามันบ่ได้ผลก็ปีหน้าพุ่นแหละ ปีใหม่ไปเรื่อยๆเนาะทดลองเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกเนี่ยก็ได้เนาะว่าเออมันยังมีอาหารอยู่เด้อหรือว่ามันบ่มีก็บอกกันเนาะแต่เขาก็สิ ไปหาศึกษาข้อมูลตื่มเนาะว่า เป็นขี้หมูเก่าแบบซี่เนี่ยมันยังสิมีอยู่บ่นะ แต่ถ้าว่าใส่แบบสดๆแบบซี่นี่เห็นบ่นี่เนาะคือถอดกล้วยเลยนี่งาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะ ถ้ามันสิบ่ตายก่อน นี่คือตัวนี้ก็ถอกชะโลดนี่ก็งาม แต่สำหรับคุ้มนี่ก็สิขุดปลูกใหม่เนาะมันตายเนาะพอเอาอัน น้ำขึ้นสูงเนาะ แล้วเนาะ ก็กล้วยเด็กกระปะมันเนาะหญ้าก็หญ้ามัน บ่มีเวลาได้ซะเอาแต่กกพร้าวนี่แหละ นี่ก็กล้วยก็รอดตายจากน้ำท่วมนี่ นี่เนาะ <laughs> เบิดมือเนาะตัวนี้นะก็ เฮามาแต่ท่าก็ฮอดหนึ่งโมงสองโมงสามโมง สามโมงออกจากห้องเลื่อยเนาะไปเฮ็ดด้ามเสียมเนาะ เพื่อสิมาเสียหญ้าได้ใครแต่บ่ไปจอดเสียมเนาะด้ามเสียม ไม่ดูเนาะ งามบ่พี่น้อง คันบ่งามก็คอมเมนต์มันบอกให้เด้อ กบอย่างดีแล้วก็จี้อันบัวแลไลเตอร์คัดหัวมันแล้วก็เอากระดาษทรายลูบ บ่ให้มีเสียดเนาะยังบ่ได้ลงแลกเกอร์เนาะย่านเขาลัก เนาะไม้ก็โค้งๆเนาะนี่เนาะ น่า นี่ โค้งๆหน่อยหนึ่งได้มีลีลาได้เฮ็ดเสียมมันจึงขุดง่ายเนาะขุดม่วน นี่เนาะ <laughs> มาเบิ่งกันดิยังบ่ได้หดฮอดน้ำมื้อนี้แปดโมงผมจะได้เมื่อเนาะ หางบ่กล้าเมื่อเด็กแล้วบัดนี้ไปเห็นหู ไปเห็นเกล็ดงูเห่าเนาะที่มันลอกเกล็ดน่ะนะ อยู่ในหั่นเนาะโอ้ย คอยเลยเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อน่ะกลับเด็กกลับดื่นเนาะมีแต่หม้อไผ่เนาะ วันนี้บ่กล้าแล้วบัดนี้ ตัวนี้เฮาเฮ็ดแต่ทีหลังนี่เนาะยังบ่สำเร็จเนาะยังบ่เพียงพอใจเฮาเนาะเขาต้องเฮ็ดกว้างๆประมาณ อ่ารัศมีหนึ่งเมตรเนาะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะหากตัวนี้ใส่ขิงหมูแล้วเนาะแต่ว่ายัง ยังบ่ได้เฮ็ดให้มัน ตามอันของผมพอใจคือเราเห็นอันเขาเว้าหะเนาะหดก็บักพร้าวหดทิศหนึ่ง หดหลายๆอะก็เพียงพอได้ก็จะเว้านะเฮาก็สิลองเฮ็ดสูตรนั้นลองเบิ่งเนาะในแผนความคิดตอนนี้น่ะสิซื้ออัน อ่าเขาเอิ้นว่า มีหยัง อ่าไดน้ำเนาะไดน้ำไดน้ำอันนี้น่ะมันบ่ได้ใช้ไฟฟ้ามันใช้อันจักรตัดหญ้าเนาะซุบเข้าจักรตัดหญ้าเนาะเป็นใบพัดแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาได้เนาะ เขาจะใช้ตัวนั้นเนาะเขาจะซื้อตัวนั้นสี่ร้อยบาทเนาะถ้าว่าได้เงินจากการเฮ็ด ไวนิลหลายๆก่อนเนาะ <laughs> บ่เกินเดือนสามเนาะค่อยได้แท้เนาะค่อยสิตัดสินใจซื้อแล้วก็จักรตัดหญ้าก็อยู่พี่มันเพแล้วก็สิ เอาจักรตัดหญ้าอยู่สวรรค์มาใส่เนาะนี่นี่ก็คือกันยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกกนี่แล้วก็สุดเลยเนาะกกมะพร้าวเฮา จะกกหนึ่ง สองสามสี่ห้าห้ากกหกเจ็ดเจ็ดกกเนาะที่มันยังเหลือโลดๆเนาะตายสามเนาะ แต่ก่อนสิบ แล้วยังกกมะพร้าวอีกสิบสี่กกเนาะยังสิเอามาปลูกใหม่เนาะแต่ยังรุ่นอยู่ว่ามันสิยังจะกกเนาะในสิบสี่กก เพราะว่าซื้อซาวกกเอาเมื่อสวรรค์หากก แล้วก็ยังสิบสี่กก ก็รุ่นว่านํกันว่าสิตายสิยังเท่าใดเนาะเพราะว่าสิปลูกพร้าวนั่นอ้อมน้องคือเฮาเคยคิดว่าหั่นแหละ อ้อมน้องเนาะทางนั้นเนาะมันมาแซมใส่ในก็สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเนาะในหัน แปดกกแล้ว ทั้งเบื้องพี่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้แตะบ่ได้ต้องมันเพราะว่ามันหดน้ำยากรักษายากดูแลยากเนาะ แปดกก แล้วก็ทั้งเทิงพุ่นเนาะสุดเทิงพุ่น ก็มีมะพร้าวคือกัน แต่ว่าเฮาจะเอาแน่ๆก็คือแถวหมู่นี้นะต้องเฮ็ดให้มันงามแล้วก็อันที่อย่างก็ ในชายระหว่างอันกกมะพร้าวนี่นะต้องปลูกกกกล้วยแล้วก็กกที่ว่า หมากไม้กินหมากระยะสั้นๆกกกกกล้วยหลายๆกกเนาะเพราะว่าบ่อยากให้ปะดินว่างไว้หลายเนาะ นี่คือกกล้วยก็บ่มีไผได้รดน้ำมาแล้วเนาะข้อยก็อย่ารดมาแล้วเนาะเมื่อย อันรดน้ำเฮาก็ เฮ็ดแบบซี้ได้เนาะ <laughs> ที โอ เอ นี่แหละเนาะ นี่ เฮ็ดเป็นอันไม้ตีกอล์ฟเขาเอิ้นกอล์ฟคนจนเนาะ ตีอยู่ซิเลยเนาะตักคือว่าจะสิตายเนาะถอกอ้าเนาะประมาณบางสิบเทื่อเนาะ เทื่อละสามลิตร บางเทื่อมันก็บ่ฮอดดอกเนาะ นี่ก็กล้วยใหญ่ <laughs> นี่ เบิดคูณเนาะหมากกล้วยตัวนี้เนาะ มันงามมันมีขี้ไก่แล้วก็ค่อยเอาขี้หมูมาใส่เป็นโล่ผู้ขี้หมูที่เปียกๆดิบๆหากะขี้ออกมาสดๆอยู่เลยเนาะ มาใส่ก็กล้วยตัวนี้ก็ งามแล้วก็กกพร้าวนี่ก็สัดขึ้นน้ำเนาะค่อยก็เอาเพื่องไปใส่ เพื่อปิดหญ้ามัน ตัวนี้น่ะข้อยสิลองทดสอบเบิ่งว่า ถ้ามันมีหญ้าปุ๊บข้อยสิเอาขี้หมูใส่เอาเพื่องใส่มีหญ้าปุ๊บเอาขี้หมูใส่เอาเพื่องใส่ข้อยสิเฮ็ดแบบซี้ให้มันเป็นหลายๆชั้นลองเบิ่งดู สิบ่แพ้มันบ่ สิบ่เสียหญ้าพวกนี้นะ ถ้ามันตายก็ปลูกใหม่เพราะว่า มันข้อยก็ย้านมันบ่ได้กินญ้อนอยู่ดอกเพราะว่ามันใกล้เรือนอันคอกไก่นี่แหละเนาะ ก็ นี่ว่าก็บ่พึงประมาทมันเนาะเบิ่งซะก็ได้กินนำมันก็มีเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมะกล้วยนี่ก็ได้กินเนาะ มันกกใหญ่ลำใหญ่เครือใหญ่เนาะข้อยปลูกตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้เนาะ <laughs> ต่อมานะกกกล้วยตัวนี้ก็ บ่ได้กินหมากหรอกติกกกล้วยทะนีบ่นี่หรือว่ากกกล้วยน้ำเนาะ นี่คือกกพร้าวกกนี้กำลังสัตว์เนาะแต่ว่ายังบ่ได้เสียหญ้าเนาะ ข้อยก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวคือกันข้อยก็เมื่อย ยังบ่ได้กินฮอดน้ำถ้ากำลังสิไปกินน้ำแต่ว่าถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน นี่ก็บรรดากกบักกล้วยที่บ่ได้ได้น้ำจักเทื่อเนาะอันนี้ อันระบบน้ำหยดตัวนี้นะมันใช้บ่ได้ย้อนว่า น้ำแถวดูดมามันมีสาหร่ายมีอันเทามีอิหยัง มาตันหูมันเนาะมันบ่มีกองเนาะโอ้ยขอละว่า อันนี้ก็ยังเป็น <laughs> แถวมื้อนี้ก็สิตายไปแล้วแหละเนาะเดี๋ยวก็ถ่ายยามพ้นก็บ่ขึ้นมาหน่อยนึง อืมแถวมื้อนี้มันบ่มีแนวโหด สิได้ซื้อค่อยค่อยสิซื้อปั๊มใหม่เนาะเดือนสามเนาะ หลังจากทำงานถ่ายรูปแล้วเนาะจบงานถ่ายรูปค่อยจะซื้อปั๊ม ค่อยมีคิวงานถ่ายรูปสองคิวเนาะ จองค่อยไว้แล้ว อันนั้นก็มะกล้วยเนาะ ข้อยก็บ่เคยได้กินเนาะมะกล้วยอยู่อันสวนข้อยเองนี่นะมีแต่พ่อข้อยเนาะกินมาแล้วเบิดแล้วเนาะ อืมบรรยากาศค่อยค่ำยามแลง หน่อไม้ก็บ่อยากงามเนาะหน่อไม้อันนี้มันบ่ได้น้ำเนาะสิตายอีกต้นมันข้อยก็แก่น้ำใส่รถซาเล้งมาเนาะ อ้าย่างกายลืมบอก นี่เนาะข้อยไถอะนะนี่ข้อยไถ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 แล้วข้อยสิเกียมดุดเนาะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนเนาะรถดุดข้อยที่ข้อยเฮ็ดน่ะเนาะ ปีกายนี่มันเฮ็ดช้าเพราะฝนตกนะอันมันเปียกแหละดิน มันเอิ้นว่ามันหนักบัดนี้มันเบาแล้วเนาะข้อยสิมาดันให้เบิ่งเนาะบัดนี้ ที่หน้านี่ข้อยบ่ได้มาที่คือข้อยบ่ได้มา บางเทื่อข้อยก็มาที่คือเด้อ บ่บ่รุ่นเพราะว่าข้อยย่างวันอาทิตย์แต่ว่าอาทิตย์หน้าข้อยย่างวันเสาร์แล้วข้อย มาบ่ได้ มันกระเทินเนาะ นี่น่ะสร้างมนต์เท่านี้นะแต่ว่าสิตายกันตายข้อยให้โลดเลยเนาะ ข้อยซื้อเบิดเป็นพันพู้นได้แต่ห้ากกนี่เนาะ อันต้นที่ลุบก็ลุบอันนี้แหละนี่เนาะ เขาก็ฮดอยู่คุทิศเนาะแต่มันยังเหลือง หรือเป็นนำฤดูมันบ่มันยังเหลือง หากใครเขาบ่เห็นตัวใดเขียวหากอยู่บ้านน่ะเขียวอยู่ เพราะอายุชวันน่ะเขียวอยู่แต่ว่ามันก็บ่งาม มันบ่ได้แตกหน่อใหญ่ปานใด เอามาเบิ่งเฮือนเนาะบัดนี้เฮือนเฮา กะกะกะ ก็ยังบ่แล้วเนาะเฮือนเฮาน่ะแอ้มแล้วแล้วเหลือแต่เฮ็ดประตูให้ใกล้ประตูมันยุ่งยากหน่อยหนึ่งเนาะมันตัดไม้มันบ่ได้สากเนาะโต๊ะเลื่อยมีปัญหาเนาะ แล้วก็มันบ่บ่พอสิได้เนาะไม้ ตัดไม้อยู่บ้าน เขาคือว่าเขาสิเอาโต๊ะเลื่อยมาแต่สวรรค์พุ่นแหละมาเฮ็ดเนาะเพราะว่า อีกประมาณ สามอาทิตย์เนาะข้อยก็สิจบการฝึกเลยเนาะ ยังบ่ดนเนาะ นี่ๆมันก็งามขึ้นเลยมันก็แตกใบใหม่นะมันก็เขียวขึ้น เจ้าก็งามค่อยนึกว่า <laughs> คันใส่ปุ๋ยเคมีใส่เพิ่นแต่ว่าสัตว์จวดๆเนาะ บ่าวดุกหน้าก็บ่มาเนาะมื้อนี้จะไปใส่เนาะไปลิ้นเบิดมื้อเนาะ เตะหมกบานอีกซื้อหมกบานใหม่จักไปเอาเงินมาใส่ซื้อเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกัน อี พี หน้าเนาะขอบใจที่รับชมรับฟัง